มาหลังจากเสร็จสิ้นปีใหม่คลิปนี้แหกหมานครับ ก็เดี๋ยวไปจัดส่งครับรถคันนี้เลย ปู๊ สภาพนี้ก็ได้ขายครับ นี่ <laughs> รถเกิดอุบัติเหตุนะ ก็เอายางใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางก็สภาพก็ยังสวยๆอยู่นะ แต่ไม่ใช่ยางของมันอะนะฮะ ก็เอาใส่สวยๆเลย ยางก็พอได้นะ เป็นเครื่องยนต์ 195 นะครับ ตัวนี้ 6 เกียร์ ร็อกกี้ครับ ก็เดี๋ยวจะไปจัดส่งครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับว่าจะไปส่งให้อู่ไหน เจ้าไหนครับนี่ เครื่องก็สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ แต่เครื่องก็มีไอหน่อยนะ มีแต่หลอกแต่ลมเรียบร้อย แบตเตอรี่นี่น่าจะไม่ให้นะ ต้องถามก่อนนะฮะ ถามก่อน เพราะว่ารถเราขายเป็นแบบซากนะ ขายแบบซาก แบบนี้ ลักษณะนี้คือแบบซากครับ นี่ทรงโอป่ะ 10 เมตรครับ ยาง 900 ตัวถังเชิดชัยดีนะ ทรงนี้ คือเขาซื้อเอาตัวถังแหละนะฮะ ซื้อเอาตัวถังนะฮะ เพราะว่าตัวถังแล้วนี้เฮียแกชอบนะครับ เดี๋ยวไปคอยลุ้นไม่ไกลครับ ประมาณ 10 กิโล 20 โล ไม่ถึง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปส่งให้ ข้างนี้ก็เป็นแผลเยอะอยู่นะ นี่ตะแคงนะครับ ตะแคงตกข้างแล้วก็ตุ่มเลยนี่ตัวถังสเตนเลสนะ แต่เป็นสเตนเลสเรซซิ่งนะเขาเรียก โอ้โห ข้างล่างก็นี่ครับ ดีอ่ะ ใครหาอะไหล่คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปส่งครับนี่แทงเหล็กลากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถามหัวหน้าสอนกัน พี่ ไอ้สอน ค่ายประเสริฐสงคราม ไอ้สอน เดี๋ยว มีรถเข้าใหม่เยอะอยู่นะ รถเข้าใหม่เยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวนะฮะ มีรถเข้าใหม่อยู่ โอ้ย กองเหล็ก เหล็กมีแต่เหล็กหนาๆเลยครับ เหล็กหนาๆ เหล็กรถ เหล็กคัสซี กระทงกระทะ เยอะแยะเลย อ่ะ แล้วก็ไม้นะครับ ใครที่จะเหมานะ นี่ครับ ไม้ เป็นไม้พื้นนะ ก็มีเยอะอยู่นะครับนี่ ประมาณหนึ่งรถคัน หนึ่งรถหกล้อนะครับ ถ้าจะขนขึ้นหกล้อก็ประมาณหนึ่งรถหกล้อครับ ประมาณนี้ ใครสนใจไปทำเถียงนงเถียงนา ไปทำแบบไหนก็ลองมาดูครับ ไม้เก่านะฮะ ใครที่เป็นสายธรรมชาติก็เข้ามาดูได้ เอา เดี๋ยวไปดูคลิปตอนไปส่งมอบครับ เดี๋ยวเรามีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะ ไปส่งรถคันนี้แล้วก็จะมีอะไรติดไม้ติดมาด้วยคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันครับ คลิปหน้า สอน